พระอภิญญาในป่าลึกถูกวัวเขาอ่อนขวิด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เมตตาเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง เพื่อเป็นข้อคิดสะกิดใจ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า มันจะเป็นไปได้หรือที่พระระดับอภิญญาผู้มีฤทธิ์ จะถูกวัวขวิดเอาง่ายๆ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า วัวที่ขวิดพระอภิญญานี้ไม่ใช่วัวทั่วๆไป แต่มันคือวัวเขาอ่อน วัวที่มีเขาอ่อนๆตรงหน้าอก ซึ่งก็หมายถึงผู้หญิงนั่นเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าว่า ครั้งหนึ่ง สมัยที่ท่านออกเดินธุดงค์ไปกับหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานได้พาท่านเดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึก ไปที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ณ ถ้ำแห่งนั้นท่านได้พบกับพระอภิญญารูปหนึ่ง ซึ่งมีปฏิปทาแปลกๆ แต่น่าอัศจรรย์ พระอภิญญารูปนี้ได้ใช้ฤทธิ์ต้มแกงบอนให้ฉันอย่างอิ่มหนำสำราญ หลังจากอาศัยอยู่กับพระอภิญญาจนได้เวลาแล้ว ก็อำลาท่านธุดงค์กลับมาวัด ทำหน้าที่ของตนของตนตามเดิม เวลาผ่านไปหลายเดือน เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คือว่าตอนเย็นของวันหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อปานกำลังนั่งรับแขกญาติโยมอยู่ ได้มีชายคนหนึ่งอายุประมาณ40ต้นๆ ปรากฏตัวขึ้น แกเข้าไปหาหลวงพ่อปานกราบลง3 ครั้ง แล้วก็ถามว่า หลวงพ่อจำผมได้ไหมครับ หลวงพ่อปานก็เอามือป้องหน้าตามแบบฉบับของคนแก่ที่ตาไม่ค่อยจะดี ท่านพยายามจ้องมองดู พลางคิดว่าไอ้หมอนี่เป็นใครเนาะ ชายคนนั้นก็รีบเฉลยทันทีว่า หลวงพ่อจำผมไม่ได้หรือครับ ผมคือพระที่อยู่ในถ้ำที่หลวงพ่อไปพักแล้วผมแกงบอนให้ฉันอย่างไรเล่า เมื่อเท้าประวัติให้ฟังดังนั้น หลวงพ่อปานก็นึกออก ท่านเลยถามกลับไปว่า นี่ ทำไมวันนี้ถึงนุ่งกางเกงเสียเล่าพ่อคุณ ชายคนนั้นก็ได้บอกว่าผมถูกวัวเขาอ่อนขวิดเอาครับ หลวงพ่อปานก็หัวเราะชอบใจ ถามว่าไปทำอีท่าไหนล่ะ จึงได้เสียท่าให้มัน ชายคนนั้นจึงเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นเมื่อหลวงพ่อกับลูกศิษย์จากไปแล้ว วันหนึ่งก็ได้มีคนเดินป่ามาพบกับผมเข้าโดยบังเอิญ เขาเกิดศรัทธามากมาย เพราะมาเจอกับผมแสดงฤทธิ์เข้าให้ อยากได้อะไรก็ใช้อภิญญาช่วยเขา เมื่อเขาศรัทธาเขาก็ไปบอกเป่าประกาศให้คนอื่นทราบ คนอื่นก็เฮโลกันมา มาขอให้ผมช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ ผัวหายเมียหาย เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ผมก็ช่วยให้หมด ที่จะต้องตายก็สามารถบอกก่อนล่วงหน้าว่าจะต้องตาย ค้าขายไม่ดีก็ช่วยให้ค้าขายดี หนักเข้าหนักเข้า พวกชาวนครก็เข้าไป คราวนี้แต่ละวันก็มีคนเข้าไปไม่ขาด ข้างๆถ้ำที่เคยสงบสงัดก็กลายเป็นที่พักของคนไปเสีย ที่อยู่ของผมอยู่ในป่าลึก สมัยนั้นถ้าจะเข้าไปต้องอาศัยการเดินเท้าหรือเกวียน แต่ก็มีคนเข้าออกมากมาย ผมต้องต้อนรับแขกแบบที่ไม่เคยต้อนรับมาก่อน ในที่สุดอารมณ์ฌานก็ทรุดหรือใกล้จะพัง และก็พอดีผมก็ได้พบกับสาวคู่ปรับอายุ 18 ปี ผิวขาวอวบอัด เชื้อเจ๊กผสมจีนมีไทยปน ไปมาหาสู่จากกรุงเทพไม่หยุด เมื่อไปก็ค้างอยู่หลายๆคืน ความสนิทสนมก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับความรักความสิเนหา ในที่สุดผมก็เลยออกปากขอเธอแต่งงาน เธอก็ไม่ปฏิเสธหรืออิดเอื้อนเลย เมื่อบอกเธอว่าไม่มีผ้านุ่งห่ม เธอก็บอกว่าทางนี้เตรียมมาให้พร้อมแล้ว เมื่อทุกอย่างพร้อมมีการงานพร้อมก็เลยสึกออกมา แล้วก็ไปอยู่กับเธอที่กรุงเทพไปทำงานอยู่ที่นั่น เมื่ออยู่กับเมียรักที่มีวัยต่างกันประมาณ 20 ปี คือฝ่ายหญิงนั้นมีอายุ 18 ปี ส่วนตัวผมนั้นมีอายุ 40 กว่าปี อยู่กินกันจนครบ 6 เดือนก็รู้สึกเบื่อรสสัมผัส ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ความสุขในกามคุณมันก็มีอยู่แค่นี้ หากเทียบกับสุขที่เกิดจากสมาธิฌานแล้วเทียบกันไม่ติดเลย จิตใจผมก็น้อมมาทางบวชเช่นเดิม ผมก็เลยพยายามจัดหาเงินด้วยอำนาจฌานที่พอจะรวบรวมได้ คือทำให้คนเห็นเป็นอัศจรรย์ เขาก็ให้ค่าน้ำมนต์ค่าพยากรณ์ เมื่อรวบรวมเงินได้ประมาณ 10,000 บาทเศษ ก็มอบให้ภรรยา 10,000 บาท เหลือนอกนั้นก็เอามาทำทุนเพื่อจะบวช ฝ่ายภรรยาเล่าก็อนุญาตโดยไม่ขัดข้องประการใด ผมจึงมาหาหลวงพ่อนี่แหละครับ อยากให้หลวงพ่อช่วยจัดการเกี่ยวกับเรื่องบวชให้ผมที หลวงพ่อปานได้ยินคำขอดังนั้นก็ไม่ขัดข้องแต่ประการใด จัดการบวชให้ชายคนนั้นในวันรุ่งขึ้นทันที โดยมีพระครูรัตนาภิรมย์วัดบ้านแพนเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชเข้ามาแล้ว ท่านก็อดข้าว7 วัน อยู่แต่ในห้อง หลวงพ่อปานบอกว่าเขารวบรวมกำลังฌานของเขาเข้าระดับเดิมได้ตามปกติ จากนั้นก็อยู่จำพรรษากับหลวงพ่อปาน1 พรรษา แล้วก็มากราบลาหลวงพ่อปานไป ท่านบอกว่าคราวนี้ที่ไหนมีคน ที่นั่นจะไม่ยอมอยู่จะเอาดีให้ได้ ไอ้เนื้อสดที่คนเขาสนใจกันว่าดี ไม่เห็นว่ามันจะดีตามที่คนเขาว่าเลย ว่าแล้วท่านก็หายเข้าป่าไป เรื่องของท่านก็จบเท่านี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สรุปปิดท้ายว่า ลูกหลานคงสงสัยว่าทำไมท่านที่ทรงอภิญญาขนาดนั้นยังมีอารมณ์แพ้แก่กามคุณอยู่ ขอตอบง่ายๆว่า ก็อภิญญาโลกียังไม่พ้นวิสัยกามคุณจะบังคับบัญชา เผลอเมื่อไหร่เป็นจอดอย่างท่านองค์ที่เล่ามา ฉะนั้นเมื่อได้ฌานแล้วท่านที่ไม่ประมาท จึงพยายามเร่งรัดตัวเอง ให้ตัดสังโยชน์ให้ได้ถึง5ให้ได้ ถ้าตัดสังโยชน์ได้ยังไม่ถึง5ข้อ จะทรงอภิญญาขนาดไหนแก่ขนาดไหน ก็ยังมีอารมณ์หอมหวานอยู่ ถ้าตัดสังโยชน์ได้5ข้อแล้วไว้ใจได้ ไปวางไว้ในฝูงกินรี ยังไม่มีความรู้สึกอะไรเลย การถูกต้องสัมผัสไม่มีอะไรทำให้มีความรู้สึกทางเพศได้ จับคนก็มีความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับจับซากศพ สังโยชน์5ข้อนั้นมีดังนี้จะบอกไว้จะได้ไม่สงสัย 1. สักกายทิฏฐิ เห็นว่าขันธ์ห้าร่างกายเป็นเราเป็นของเรา เรามีในร่างกาย 2. วิจิกิจฉา สงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าจะมีจริงหรือ 3. ศีลพตปรามาส ไม่รักษาศีลจริงจัง สักแต่ว่าสมาทานส่งเดชตามเขาไปอย่างนั้นเอง เป็นพระเป็นเณรก็สักแต่ว่าเป็น ไม่มีศีลตามที่ควรจะเป็น เรียกว่าลูบคลำศีล 3ข้อนี้ถ้าใครแก้ความรู้สึกให้มีลักษณะตรงกันข้ามได้ คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มีในร่างกาย ไม่เมากายไม่สงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า เห็นจริงด้วยปัญญาที่มองเห็น รักษาศีลบริสุทธิ์ไม่บกพร่อง ท่านเรียกว่าพระโสดาบันหรือพระสกิทาคามี เป็นพระอริยเจ้าเพราะละ3ข้อนี้ได้ พระที่บวชจริงไม่บวชเล่นและหลอกลวงชาวบ้านทำได้ไม่ยาก อีก2ข้อนั้นมีดังนี้ 4. กามราคะ เมาในรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสซาบซ่าน 5. มีอารมณ์โกรธและผูกโกรธไว้ คือจองล้างจองผลาญเรื่อยไป 2ข้อสุดท้ายนี้ถ้าใครแก้อารมณ์ให้เห็นด้วยปัญญาว่า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่น่ารักไม่น่าชอบใจ เจริญอสุภสัญญาอยู่เป็นประจำ มีเมตตาแทนความโกรธ เท่านี้อารมณ์เลวก็จะหายไป หมดรักหมดกำหนัด มีแต่เมตตาและอุเบกขา หากทำได้ดังนี้ก็ไม่ต้องกลัววัวเขาอ่อนขวิด ไอ้วัวเขาอ่อนนี่มันร้าย มันมีเขาที่อก เขาก็ไม่ได้แข็ง เหมือนกับวัวที่เขาเอาไว้ใช้งาน แต่ไอ้วัวเขาอ่อนๆอย่างนี้แหละ ที่มันขวิดพลานตายมาไม่รู้สักเท่าไหร่แล้ว นักบวชที่มีความทะนง คิดว่าฉันมีความรู้มาก มีราชทินนามว่ามหาเอ่ย พระครูเอ่ย เจ้าคุณเอ่ย ต้องพ่ายแพ้แก่แม่กระทิงเปลี่ยวมามากต่อมาก บางรายรับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะมาไม่กี่วัน ก็ต้องลอกคราบทิ้ง บางท่านเป็นถึงอาจารย์สมถะและวิปัสสนาก็ต้องถลกหนังทิ้ง เป็นอันว่าวัวเขาอ่อนนั้น มีอานุภาพมากกว่าวัวเขาแข็ง มากจนพระอภิญญาในป่าลึก ถึงขนาดต้องโดนขวิดสึกออกมา ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ หวังว่าคลิปนี้ท่านผู้ฟังคงจะได้สาระประโยชน์ไม่น้อยเลย หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามกันเยอะๆ จนกว่าจะถึง 200,000 ผู้ติดตามนู่นละจะดีมาก สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน จงสุขสมหวังดังใจปรารถนา ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมโดยเร็ววันนะครับ ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ